เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะนักการเมืองไม่กลัวนะครับเพราะอะไรทุจริตเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต่อรองกับสองลุงนี่แหละ นะต่อรองกันเสร็จเรียบร้อยนะต้องมีข้อแม้นะต้องให้ลุงเป็นนายกเพราะว่าก่อนตายลุงขอเป็นนายกสัก7 วันหลังจากนั้นก็หัวใจหรือมะเร็งแดกก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป ขอเป็นนายกก่อนตายถ้าตกลงกันได้ เดี๋ยวลุงจะยกหูคุยกับสวให้ นะเพราะสวนี่ลุงก็เป็นคนจิ้มมาเองแต่งตั้งมาเองทั้งนั้น ก็มาจากคณะคสชคสชก็คือคณะยึดอำนาจ นะครับนะสวก็เป็นของพวกเราทั้งนั้น นะถ้าตกลงกันได้ให้ลุงเป็นนายกนะไอ้ที่มึงเคยโกงชาติบ้านเมืองติดคุกติดตารางมาไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงจะจัดการให้วันรุ่งขึ้นมึงไม่ต้องติดคุกเลย เพราะว่า แต่มีข้อแม้ว่าต้องเอาสสเนี่ยมายกมือให้ลุงนะ ให้ลุงเป็นนายกก่อนตายเป็นสัก7 วันตายหาก็ไม่เป็นไร นะขอให้เป็นนายกก่อนตายสัก7 วัน นี่ประเทศเราครับ เพราะฉะนั้นเผด็จการต่างๆเนี่ยไม่ว่าในคราบของคณะยึดอำนาจเผด็จการในคราบของอนุรักษ์นิยม มันก็รวมหัวกันสกัดกั้นพรรคก้าวไกล มันบอกพรรคก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ไม่สามารถจะร่วมรัฐบาลได้เพราะมีนโยบายที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติ ผมก็ไม่เข้าใจว่านโยบายส้นตีนอะไรมันที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติผมก็ดูนโยบาย300นโยบายของพรรคก้าวไกลก็คือ1นะทำลายทุนผูกขาด อะไรที่แม่งผูกขาดตัดตอนทั้งหมดต้องยกเลิก นะเป็นอันตรายต่อประเทศชาติหรือเป็นอันตรายต่อ เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวเป็นใครครับคือผู้สนับสนุนอะไรสปอนเซอร์หลักของรัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือขั้วอำนาจรัฐประหาร นโยบายที่2เกี่ยวกับเรื่องการวิ่งเต้นโยกย้ายซื้อขายตำแหน่งตั๋วช้างตั๋วม้าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและระบบราชการทั่วไปไอ้พวกนี้ก็ไม่อยากให้ พรรคก้าวไกลมาเป็นอะไรครับรัฐบาลเพราะอะไรเพราะมันจะวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกันไม่ได้ มีเงินมีทองสะพัดเป็นพันล้านหมื่นล้านไม่ได้อันต่อมาก็พวกพ่อค้ายาเสพติด พวกสีเทาทั้งหลายจีนเทาฝรั่งเทา ทุกเทาทั้งหลายเงินทองเข้าประเทศแบบสีเทา มันก็จะทำมาหากินลำบากถ้า ก้าวไกลเข้ามาพวกนี้มันคือสกัดกั้นแล้วมันก็อ้างอย่างเดียว นะ อ้างอย่างเดียวว่าอะไรครับ อ้างอย่างเดียวว่า นะ พรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้มาตรา112เป็นพวกล้มเจ้า นะ ทั้งที่การแก้ไขกฎหมายกับการล้มเจ้าแม่งคนละเรื่องกันเลยการแก้ไขกฎหมายก็หมายถึงว่า เรายื่นร่าง พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเข้าไปซึ่งในทางปฏิบัติมาตรา112เป็นเรื่องที่แก้ไขยาก มันไม่ได้หมายว่าเมื่อเสนอเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะแก้ได้มันแก้ไม่ได้มันต้องเสียงเกินกึ่งหนึ่งซึ่งโอกาสที่จะเกินกึ่งหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ยาก แต่พวกมันก็บอกว่าอะไร พวกนี้มีเจตนาล้มล้างสถาบันทั้งๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถาบันแม่ก็เอามาอ้าง นะครับนี่ก็คือนะสิ่งที่ผมจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะว่ามันใช้วิธีการเอามาตรานี้บังหน้าถึงแม้จะยอมบอกว่าไม่แก้มันก็เป็นไง ไม่ให้เป็นอยู่ดี มันทำทุกอย่างครับวิธีการคดโกงฮะและพรรคการเมืองอยู่นี้ก็ วันนี้คืนดีจับมือกัน8พรรค นะจับมือกัน8พรรคเสร็จแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะจับมือไปด้วยกันตั้งรัฐบาลตั้งไม่ได้แล้วก็เป็นฝ่ายค้านกันไปฝ่ายค้านเสียงข้างมากรัฐบาลเสียงข้างน้อยตั้งไม่ได้วันนี้คืนนี้ก็มีพรรคการเมืองบางพรรคฉีก MOU ทิ้ง นะฉีก MOU ทิ้งทรยศต่อ MOU ทรยศต่อประชาชนหาเสียงบอกจะไม่จับมือกับลุงป้อม นะ จะจับมือกับพรรคก้าวไกลแต่ว่าหลังจากนั้นก็ฉีก MOU ทิ้งไปจับมือกับลุงป้อม ก็มันคือการทรยศประชาชนใช่หรือไม่ นะพี่น้องคิดว่าใช่หรือไม่เป็นการทรยศต่อประชาชนหรือเปล่า คุณไปหาเสียงบอกว่าคุณจะปิดสวิตช์สวคุณจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติตอนนี้เป็นไงคุณจับหมด พรรคกัญชาก็ไม่เอาตอนนี้ก็ไม่เอาหมด นะทุกสิ่งทุกอย่างยอมทรยศกับประชาชนใช่หรือไม่ นะเป็นการโกหกประชาชนในช่วงหาเสียงเพื่อให้หลอกให้ลงคะแนนหรือไม่นะครับนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พรรคการเมืองบางพรรคเราก็คงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา นะครับเอ่ยไปก็เป็นเสนียดจังไรแก่ปากใช่หรือไม่ นะครับมันก็หักหลังประชาชน ตอนไปหาเสียงมันก็บอกว่ามันจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย เรามันจะไม่อยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเผด็จการไม่เอาแต่สุดท้ายเป็นไง มันก็หลอกให้ประชาชนเลือกมันมาพอมันได้คะแนนเสียงเสร็จมันก็หักหลังประชาชนใช่หรือไม่ นะพรรคพวกนี้ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปหลังจากแก้รัฐธรรมนูญมันก็ต้องสูญพันธุ์ครับ เหมือนกับพรรค หลายๆพรรคครับที่โกหกประชาชน เราจะไม่จับมือพลเอกประยุทธ์พอ เลือกตั้งเสร็จเปลี่ยนหัวหน้าพรรคจับมือกับประยุทธ์สูญพันธุ์ในกรุงเทพ นะในต่างจังหวัดก็สูญพันธุ์เหมือนกัน นี่คือพรรคที่ทรยศกับประชาชนประชาชนจะจำทุกคำพูดที่คุณหาเสียงไว้เพราะมันจะอยู่ใน digital footprint หรืออยู่ในYouTube นะเข้าไปใน YouTube จะเห็นเลยว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ได้โกหกประชาชนไว้ว่าอย่างไร หาเสียงบอกจะแก้มาตรา 112 เพื่อหวังคะแนนคนรุ่นใหม่ พอหลังจากนั้นพอจับมือกับขั้วอำนาจเก่าพรรคสองลุงบอกว่าอะไรฮะเราจะไม่แก้ มาตรา 112 ดูมานะครับ มีหลายคนนะครับ นะบอกมาตรา112แก้ได้แต่พอมาถึงตอนนี้บอกแล้วไม่แก้ครับ คนพวกนี้คือคนหลอกลวงประชาชนใช่หรือไม่ ผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหน นะครับมันคือการโกหกแหกตาประชาชนใช่หรือไม่นะครับนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับสถานการณ์บ้านเมือง บางพรรคเนี่ยผมเมื่อเช้าผมดูข่าวนะครับผมออกกำลังกายไปเนี่ยนะผมก็วิ่งบนสายพาน30 นาทีผมก็ดูข่าวแล้วบางคนพรรคเรามีอุดมการณ์ นะการจะไปร่วมกับพรรคไหนอุดมการณ์ต้องไปด้วยกันได้ นะผมฟังแล้วผมขำเลย ไอทีมงานของพรรคมันพูด นะผมไปนึกถึงหัวหน้าพรรคมันบอกเลย เราจะไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์เราจะไม่จับมือกับเผด็จการทหาร เราจะไม่จับมือกับพรรคทหารจำแลงสุดท้ายเป็นไงเข้ามาแม่งจับเลย พรรคมันมีอุดมการณ์อุดมการณ์ของมันไม่มีหรอกครับ คำพูดพวกมึงยังไม่สามารถรักษาได้ นะ คำพูดพวกมึงยังไม่รักษามึงยังรักษาคำพูดไม่ได้เลยแล้วมึงจะไปรักษาอุดมการณ์ส้นตีนที่ไหนได้จริงไหมครับพี่น้องครับผมขออนุญาตใช้ภาษาพื้นบ้านนะครับส้นตีนนะครับเป็นภาษาพื้นบ้านที่เหมาะสมกับพรรคการเมืองเหล่านี้พี่น้องว่าเหมาะสมไหมครับผมคิดว่าภาษาเหล่านี้เป็นภาษาที่เหมาะสม กับ พรรคการเมืองเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะครับว่าพรรคเหล่านี้ไม่ได้มีอุดมการณ์ส้นตีนอะไรเลย นะพรรคเรามีอุดมการณ์อะไรของมัน นะพรรคลุงเนี่ยเสื้อเหลือง นะเสื้อหลากสีกับพรรคเพื่อไทยเสื้อแดงอุดมการณ์มันไปทางเดียวกันได้ไหมครับไม่ได้ นะครับสมัยรัฐบาลเสื้อฟ้าอภิสิทธิ์ก็ปราบเสื้อแดง แต่ทำไปทำมาดูแนวโน้มนะพรรคประชาธิปัตย์ก็มีแนวโน้มที่จะไปนะ จับมือกับเพื่อไทยได้ขอให้ได้มีตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่า มันจับมือกันได้หมดอุดมการณ์คนละทางเลยพรรคพลเอกประยุทธ์ พรรคลุงป้อม อุดมการณ์กับพรรคเพื่อไทยคนละทางเลยอะ เสื้อแดง พรรคเพื่อไทยสมัยก่อนเลือกตั้งด่าประยุทธ์ด่าประวิตร ด่าเสียหายวันนี้บอกนะ เราลืมเรื่องในอดีตแล้วมาจับมือกันเพื่อประเทศชาติผมว่าไม่ใช่เพื่อประเทศชาติเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง และคิดดูอุดมการณ์แม่งไปคนละทิศละทางเลยแต่สามารถที่จะจับมือกันได้หมดเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง นะพรรคหนึ่งก็อยากจะให้เจ้าของพรรคกลับบ้านแล้วไม่ต้องติดคุก อีกพรรคหนึ่งก็ขอเป็นนายกก่อนตาย อุดมการณ์แม่งตรงกันข้ามกันเลยหาเสียงกันด่ากันชิบหายเลยเช็ดเลย แต่ถึงวันนี้เป็นไงจับมือกันได้ นะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าประเทศเรานี่แม่งนะ ไม่ต้องมีอุดมการณ์เลยนักการเมืองนะบางคนบอกว่านักการเมืองเนี่ย นะเปรียบเหมือนโจร นะและการรวมตัวกันหลายๆพรรคเปรียบเหมือนซ่องโจร นี่เขาเปรียบเลยนะแต่ผมไม่ได้บอกพรรคไหนนะ เพราะฉะนั้นสัจจะไม่มีในหมู่โจรจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับสัจจะไม่มีในหมู่โจรวันนี้มันตกลงกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาคนนั้นคนนี้เป็นนายกสักพักมีคนมาปล่อยข่าวแล้วเอาไอ้นี่เลี่ยงภาษีชิบหายแล้วสักพักมันมีสวบอกว่าเฮ้ยกูยังไม่เลือกใครนะสักพักมีข่าวมาแล้ว มีลุงคนหนึ่งโทรไปบอกมึงอย่ายกมือให้มันนะ อย่ายกมือให้มันเราจะหลอกให้มันเสนอชื่อไอ้คนนี้มาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาแฉว่ามันเลี่ยงภาษี เราแบ่งหน้าที่กันทำ นะเดี๋ยวจะมีคนออกมาแฉ นะเราไม่ต้องยกมือพอมันเสนอปุ๊บเสียงไม่ถึงมันตกไป ตอนนี้ก็เหลือแต่พวกเราแล้วครับเหลือแต่ลุง ลุงที่เป็นคนแต่งตั้งสวมาถึงตอนนั้นแหละครับ จะมีพรรคลำดับ3เสนอชื่อลุงขึ้นมาเป็นนายกถึงตอนนั้นสวทั้งหลาย ที่ลุงแต่งตั้งมาได้เวลาตอบแทนบุญคุณให้กับประเทศชาติแล้วคือใครตอบแทนบุญคุณให้กับลุง ถึงตอนนั้นสว200เสียงยกมือให้ลุงครับ เพราะลุงเป็นมาทุกตำแหน่งแล้วรองนายกก็เป็นรัฐมนตรีก็เป็นตอนนี้ก่อนตายครับ ลุงเดินไม่ค่อยไหวแล้วลุงขอเป็นนายกก่อนตายดังนั้นก็ยกหูถึงสวสัก200คนแบบพวกมึงต้องนึกถึงบุญคุณนะพอยุคนี้เนี่ยมันจะมีคนแก่ๆมาทวงบุญคุณนะก้าวไกลต้องยกมือให้กับเพื่อไทย เป็นการตอบแทนบุญคุณ นะเพราะว่าคราวที่แล้วเพื่อไทยก็ยกมือให้คุณไปแล้ว คนแก่ๆก็จะทวงบุญคุณแล้วครับ เราสังเกตคนอายุ70กว่าจะเริ่มทวงบุญคุณ คราวที่แล้ว เพื่อไทยยกมือให้กับก้าวไกลคราวนี้ก็ลุงก็ขอให้ก้าวไกลทดแทนบุญคุณ ด้วยการ